ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หก เก้า สาม มิจฉาปณิหิตะ หมายถึงจิตที่ตั้งไว้ผิด ชมรมบ้านธรรมะมสพ อกุศลธรรมทั้งหลายเป็นธรรมะที่ตั้งจิตไว้ในทางที่ผิด ส่วนกุศลธรรมทั้งหลายเป็นธรรมะที่ตั้งจิตไว้โดยชอบ เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเลย แต่เป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย บุคคลผู้ที่ได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม มีความเข้าใจไปตามลำดับ ก็จะเห็นคุณของพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพราะถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงสภาพธรรมะพร้อมด้วยเหตุและผลอย่างละเอียดแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายย่อมไม่สามารถพ้นไปจากความเห็นผิด ความติดข้องและความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมที่ปรากฏได้ แต่ว่าถ้าศึกษาพระธรรมฟังพระธรรมบ่อยๆเนืองๆ ย่อมมีความรู้ความเข้าใจในสภาพธรรมที่กำลังปรากฏเพิ่มขึ้น และที่สำคัญ พระธรรมที่จะสามารถเกื้อกูลจิตใจของผู้ฟัง ให้ค่อยๆน้อมไปในทางที่ถูกที่ควร เว้นจากสิ่งที่ผิด ถ้าได้ศึกษาพระธรรมต่อไปสะสมความเข้าใจยิ่งขึ้น กุศลประการอื่นๆก็จะเพิ่มพูนขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน แล้วจะเปรียบเทียบได้จริงๆว่า พระธรรมเปลี่ยนจากบุคคลผู้ที่มากไปด้วยอกุศล ให้ค่อยๆเพิ่มพูนทางฝ่ายกุศลยิ่งขึ้น เพื่อความเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆในชีวิตประจำวัน ละเอียดยิ่งขึ้น ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะขอเสนอคำว่า มิจฉาปณิหิตะ หมายถึงจิตที่ตั้งไว้ผิด พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด เป็นไปเพื่อขัดเกลาและคลายกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต มีความไม่รู้ ความติดข้องและความเห็นผิดเป็นต้น ซึ่งกว่ากิเลสจะหมดไปต้องเป็นผู้ที่ตั้งจิตไว้ชอบ คือน้อมไปในคุณความดีทุกประการด้วยปัญญา เพื่อการขัดเกลาละคลายกิเลสที่สะสมมาอย่างมาก และยาวนานในสังสารวัฏ ไม่ใช่ตั้งจิตไว้ผิด จิตที่ตั้งไว้ผิดเป็นจิตที่เป็นไปในอกุศลกรรมบทสิบได้แก่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เพ่งเล็งอยากได้ของของผู้อื่น พยาบาทปองร้ายผู้อื่น และมีความเห็นผิด ข้อความในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ทสกนิบาต มหาลิสูตร แสดงไว้ว่าจิตที่ตั้งไว้ผิดเป็นเหตุแห่งการทำบาป และทำให้บาปพอกพูนมากยิ่งขึ้นดังนี้ ดูกระมหาลี จิตอันบุคคลตั้งไว้ผิดแลเป็นเหตุ เป็นปัจจัยแห่งการทำบาปกรรม แห่งความเป็นไปแห่งบาปกรรม พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูก เห็นถูก ในสิ่งที่มีจริงตรงตามความเป็นจริง เพราะแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดงเป็นคำจริง เป็นคำที่ส่องให้เข้าใจถึงความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริง ตรงตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ด้วยพระปัญญาอันเกิดจากการตรัสรู้ของพระองค์ เมื่อได้ศึกษาพระธรรมไปตามลำดับ ก็จะเข้าใจว่ามีแต่ธรรมะเท่านั้น ที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ไม่มีเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน แม้แต่การสะสมสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็เป็นธรรมะที่มีจริง ที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ความเป็นจริงของจิตประการหนึ่งคือ จิตเป็นสภาพธรรมะที่สะสม ดังนั้นจิตจึงสะสมทั้งฝ่ายที่ดีและไม่ดี กล่าวคือสะสมทั้งกุศลและอกุศล ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล เมื่ออกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วดับไป ก็สะสมสิ่งที่ไม่ดีหรืออกุศลต่อไปอีกในจิตขณะต่อไป แม้ในทางฝ่ายกุศลก็เช่นเดียวกัน เมื่อกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วดับไปก็สะสมสิ่งที่ดีหรือกุศลในจิตขณะต่อไปโดยไม่ปะปนกัน ถ้าเป็นจิตที่ตั้งไว้ผิดคือตั้งไว้ในอกุศลประการต่างๆ ได้แก่การฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของของผู้อื่น มีความพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และมีความเห็นผิด ก็เป็นไปตามการสะสมมาของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริง หรือแม้แต่ในการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ถ้าเพื่อความเก่ง เพื่อต้องการให้ผู้อื่นมายกย่องสรรเสริญ เพื่อลาภสักการะ นั่นก็คือเป็นจิตที่ตั้งไว้ผิด ด้วยอำนาจของอกุศลที่เกิดขึ้นเป็นไป กล่าวได้ว่าขณะที่ติดข้องยินดีพอใจ ขณะที่โกรธ ขณะที่หลงไม่รู้ความจริง ขณะที่อกุศลเกิดขึ้นทั้งหมดก็ชื่อว่าตั้งจิตไว้ผิด ไม่ได้เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส มีแต่เพิ่มกิเลสให้หนาแน่นทับถมมากยิ่งขึ้น จิตที่ตั้งไว้ผิด ไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น มีแต่นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนโดยส่วนเดียว ข้าศึกศัตรูภายนอกที่เขาทำความเสียหาย ทำความเดือดร้อนให้แก่กันและกันประการต่างๆ หรือถึงกับทำให้สิ้นชีวิต ก็ทำได้เพียงชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น แต่จิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมทำให้เขาเดือดร้อนยิ่งกว่านั้นอีก เพราะนอกจากจะทำให้เดือดร้อนในปัจจุบันแล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไป ยังทำให้ไปเกิดในอบายภูมิ มีนรกเป็นต้น เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งในโลกหน้าอีก จึงเป็นสิ่งที่น่าคิดพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากไม่ศึกษาพระธรรมก็ไม่มีวันที่จะรู้จักอกุศลที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ไม่เห็นโทษเห็นภัย จึงไม่คิดจะละคลาย และไม่รู้ว่าอกุศลนั้นกำลังสะสม เพิ่มกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่จะแก้ไขหรือยากที่จะทำลายได้ จะเห็นได้จริงๆว่าความไม่รู้ความติดข้องในสิ่งต่างๆ ความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ และอกุศลประการอื่นๆในแสนโกฏกัป มาแล้วจนถึงขณะนี้มีมากเท่าไหร่ แล้วก็จะค่อยๆลดคลายลงได้ ก็ด้วยปัญญาที่รู้ความจริงของสภาพธรรมะ ตั้งแต่ขั้นการฟัง ยิ่งฟังก็ยิ่งจะรู้ว่าต้องเป็นการอบรมความรู้ความเข้าใจให้ตรงให้ถูก เพื่อละความต้องการ ไม่ใช่เพื่อฟังแล้วยิ่งต้องการ ซึ่งถ้าเป็นไปด้วยความจิตติดข้องต้องการ ขณะนั้นไม่ใช่ปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูกเลย เพราะฉะนั้นการตั้งจิตไว้ชอบ หรือเป็นจิตที่ตั้งไว้โดยชอบ ต้องด้วยปัญญาที่สะสมมาแล้วจากการฟังพระธรรม และพิจารณาไตร่ตรองจนเข้าใจจริงๆว่า สภาพธรรมแม้ปรากฏก็เป็นสิ่งที่เห็นยาก เพราะลึกซึ้งอย่างยิ่งที่จะเห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย แต่เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่ง ลักษณะต่างๆที่ปรากฏแต่ละทาง คือสิ่งที่ปรากฏทางตา ก็มีลักษณะอย่างหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏทางหูก็อีกลักษณะหนึ่ง เป็นธรรมะอีกอย่างหนึ่ง ตลอดไปจนถึงทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ จนกว่าจะรู้ทั่วจริงๆว่าเป็นธรรมะทั้งหมด ละความไม่รู้ ละความต้องการ เป็นสิ่งที่ยากแสนยาก เมื่อเป็นเช่นนี้ เรื่องที่การที่จะประจักษ์สภาพธรรมได้เมื่อไหร่ อย่างไร มีวิธีการบ้าง อะไรที่จะทำให้รู้ได้เร็วด้วยความหวังความต้องการนั้นแสดงว่าผู้นั้นหลงทางตามโลภะโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทั้งหมดจะเกื้อกูลโดยตลอด เพื่อรู้แล้วละ ต้องรู้จึงจะละได้ถ้าไม่รู้ก็ไม่ละ จึงเป็นเรื่องการฟังที่ดีแล้วก็พิจารณาให้เข้าใจ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ยากละเอียดลึกซึ้ง แต่ก็ไม่เหลือวิสัยที่จะเข้าใจได้ เพราะเหตุว่าเมื่ออาศัยการฟังบ่อยๆค่อยๆเข้าใจขึ้น ก็จะทำให้ค่อยๆขัดเกลาละคลายความไม่รู้ลงไปทีละเล็กทีละน้อย การได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงมีประโยชน์มากมายมหาศาลสามารถเปลี่ยนจากที่เคยเป็นผู้มีความเห็นผิด มีความไม่รู้ ตลอดจนถึงอกุศลประการต่างๆที่เคยสะสมมาอย่างมากและเนิ่นนานในสังสารวัฏ ให้เป็นผู้ที่มีความเข้าใจถูกต้อง มีกุศลธรรมประการต่างๆเกิดขึ้นเจริญขึ้น ขัดเกลาละคลายสิ่งที่ไม่ดีดังนั้นการได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงด้วยความเคารพ ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถเปลี่ยนจากความเป็นผู้มากไปด้วยอกุศลให้เป็นกุศลยิ่งขึ้นได้ ซึ่งเป็นจิตที่ตั้งไว้โดยชอบ โดยที่ไม่ใช่ตัวตนที่ไปตั้งแต่เป็นความเกิดขึ้นเป็นไปของสภาพธรรมะคือจิตและเจตสิก คือสภาพธรรมะที่เกิดร่วมกับจิต น้อมไปในทางฝ่ายกุศลมากยิ่งขึ้นตามลำดับความเข้าใจถูกเห็นถูกที่ค่อยๆเจริญขึ้นนั่นเอง จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์มิจฉาปณิหิตะ หมายถึง จิตที่ตั้งไว้ผิด ชมรมบ้านธรรมะมสภสมาชิกเลขที่แปด หก เจ็ด วันพุธที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด